สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนิงจะมา reaction MV เพลงของบอยแบนด์น้องใหม่ที่เป็นที่ฮือฮามากในตอนนี้นะวง New Country นะคะกับเพลง Stand by หล่อต้องบอกก่อนว่าเป็นวงบอยแบนด์ที่ถูกปลุกปั้นมาโดยพี่ก๊อตจักรพันธ์เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงจะเป็นยังไงออกมาเป็นแบบไหนเพราะเราค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยว่าแบบเฮ้ยเป็นวงไอดอลที่เป็นไอดอลแนวลูกทุ่งอะ จินแกมมี่ เอมโบ ตินติน กีตาร์ นุมี4คน เอมโบตินตินกีตาร์นุ อุ้ยนางเอกน่ารักจังเลย
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา
เออ
ลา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 ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า
เอ้ย
แฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
เปลี่ยนบีทเป็นบีท
เฮ้ยเธอจ๋า
อุ๊ยคนนี้หล่อ
ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like
เออมีลูกเอื้อน
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
เอ๊ะ
วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะ
ไป standby รอ
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอก็จะรอจนเธอ
ท่าน่ารักอ่ะ
say yes ยอมให้ฉันเป็นคนพิเศษได้ออกเดทแบบว่าฐานะแฟ
เฮ้ยคนนี้น่ารักมีเสน่ห์นะ
น คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ฉันอยากเดิน
นี่คนนี้มีสไตล์มากเลยอ่ะ
คือเธอคือเธอ you know Hello บอกว่าเธอจะไม่ say no ถ้ามีใจก็ให้ไลน์หรือโทรแค่เบอร์โทรฉันก็พร้อมจะ go
พร้อมจะโก
คนจีบเธอมากมายเป็นโลหวังว่าฉันจะไม่หลุดโผล่ Let me know ถ้าเธอโอ
character เขาชัดมากเลยนะแต่ละคนอะ
เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอ
เฮ้ยคนนี้เหมือนแจ็คสันหวังเลยอะ
เป็นฉันได้ไหม
มีความคล้ายๆ
เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
นางเอกน่ารัก อุ้ยท่าเต้นเป๊ะมาก
นี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
เขาเก็บลายดีนะ เออ
You
ยูฮูฮู
number one
เอาดีๆ MV แบบ เกาหลีอยู่ นะ
รักใจยังไงมันก็รอ
เฮ้ยมีแรปด้วย
มันเต็มใจจะรอเฝ้ารออย่างแน่นเหนียว only one คนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอ จะรอจะรอจะรอแค่เธอ กลัวคนดีจะคนไม่ดีเลือกผิดคน
เฮ้ย
ดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีดีใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้นมัน like you เย้ โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไร you จะมีใจ
ไหลยูจะมีใจ
ไม่มีใครลงมามีเรามา
เออ
เอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้
คนนี้หล่อจริงอ่ะ
เธอจ๋า
มีเสน่ห์มาก
เธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
เฮ้ ย
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
Standby หล่อ เออ
You
Number one
number one You number one
Number one
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
อ๋อยัง
วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยประทับใจมากเลยอ่ะคือเราชื่นชมมากเลยเราประทับใจมากมันคือหนึ่งในความฝันของเราที่วันหนึ่งอ่ะ T-pop ของไทยอ่ะก้าวข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะหนิงอ่ะรู้สึกว่าเนี่ยคืออีกขั้นหนึ่งของการ T-pop เราเอาความเป็นลูกทุ่งความเป็นรากเหง้าความเป็นเราอ่ะมาประยุกต์แล้วมาทำได้ขนาดเนี้ยหนิงว่ามันเกิดแน่นอนวงเนี้ยยังไงก็เกิดแล้วก็มีฐานพ่อยกแม่ยก standby รอแน่นอนนะการเต้นอ่ะคือหนิงอ่ะแอบทำการบ้านมานิดนึงก่อนมา react ว่าวงเนี้ยเป็นการรวมตัวกันของเด็กๆที่จากสายประกวดร้องเพลงหรือสายร้องเพลงลูกทุ่งอะไรแบบนี้เลย แล้วเขามารวมตัวกันโดยพี่ก๊อตจักรพันธ์หลังจากนั้นเนี่ยก็คือมี plan อะจะเดบิวต์ตั้งนานละ แต่ว่าพอมันติดโควิดเนี่ยน้องก็เลยต้องพักโปรเจกต์ไปก่อน ระหว่างที่พักโปรเจกต์กันอะเอาไปฝึกเต้น น้องไม่ได้มีพื้นฐานการเต้นมาก่อนเลย เพิ่งมาเรียนเต้นจากการที่มาอยู่ตรงนี้ ดูลายดูการเก็บลายการเก็บอะไรของน้องอ่ะนิงรู้สึกว่าค่อนข้างเป๊ะนะ คือเขาใช้เวลาในการฝึกซ้อมหนักจริง ๆ ไม่ได้แบบ มาแบบเต้นๆให้มันจบไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่าลายมันได้มาก ใครจะว่าอวยก็อวยอ่ะอวยจริงๆแหละ วงการ T-Pop ของเรามันจะต้องยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้ การทำ MV แบบเนี้ยโอเค มันมีความ Korea มันมีความแบบ go inter ได้ ชุด การที่น้องมีลุคแต่ละลุคเนี่ย เมื่อกี้หนิงนับได้ประมาณ4ลุค costume ไปตามแต่ละแบบ location แต่ละโลของเขาหนิงว่ามันดีมากเลย แล้วมันทำให้ MV มันดูไม่น่าเบื่อ มันดูแบบมีอะไรให้ดูเยอะ คนนี้มีลุคนี้ คนนี้มีลุคนี้นะ แล้วก็แต่ละคน4คนอะมี character ที่ไม่เหมือนกันเลยนะ คนนึงก็ดูมาเป็นสายแบบน่ารักแบ๊วๆ อีกคนก็ดูเป็นสายแบบเท่ๆ cool ๆ อีกคนดูเป็นสายหล่อเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนที่แบบเหมือนพี่แจ็ค character ที่ชัดในแต่ละคน หนิงอะชอบน้องคนที่แบบทำผมแบบทรงเหมือนเต้าหมิงซื่ออะแต่จำชื่อไม่ได้หนิงว่าเขาดูมีเคมีบางอย่าง ดูมีแบบเสน่ห์บางอย่างอะไรเงี้ย ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะเมนเขาล่ะ น้องตินติน โอเค ฉันเป็นเมนน้องตินตินค่ะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันเมนน้องตินติน <laughs> ฉันเลือกเมนได้แล้ว ฉันอยู่ด้อมนี้แหละ หนิงก็คาดหวังนะคะว่าน้อง New Country เนี่ยจะสามารถ go inter ไปได้ คือตอนนี้ตีตลาดไปเลยนะ แถบเพื่อนบ้านเราตีตลาดไปเลย พี่ก๊อตตีตลาดเลย หนิงว่ามาแน่ ลาว Cambodia เมียนมา แถบโซนเนี้ย โซนใกล้ๆบ้านเราอะตีตลาดเลยรีบตีหนิงว่าไปได้ ว่าน้องเขามีความสามารถมากพอที่จะไปถึงขั้นนั้น กล้าพูดเลย เพราะว่าจากการที่ดูทั้งเรื่องร้องเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีลูกคอมีอะไรของเขา แต่เรื่องเต้นอะคือหนิงเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ที่เขาแบบเก็บลายได้ขนาดนี้ แล้วเสน่ห์แต่ละคนอะมันแพรวพราวเขาเล่นหูเล่นตาเก่งอะหนิงว่ายังไงก็ปัง ฝากทุกคนนะคะ ไปช่วยกันดูนะ ตอนนี้แบบกี่ล้านวิวแล้วอะ1 ล้านวิวภายใน 4 วันอะ1 ล้านกว่าวิวอะ ก็ไปช่วยกันปั่นนะคะ อุดหนุน น้องๆ T-Pop ของไทยเราเพื่อสนับสนุนวงการ T-Pop ของเราเนี่ย ให้มัน go inter ให้มันก้าวไกลไประดับโลกระดับชาติได้นะคะ ให้มันสู้กับที่อื่นเขาได้ ยังไงก็เข้าไปดูไปฟังได้นะหนิงว่าเพลงนี้เดี๋ยวก็น่าจะมาแบบในร้านนั่ง drink นั่งอะไรบ้างแหละเนาะเพราะว่ามันสนุกอะมันฟังเพลินนะคะ แล้วก็อยากเห็นเพลงใหม่แล้วพี่ก๊อต จบจาก Standby หล่อแล้วขอปล่อยเพลงใหม่มาด้วยนะ อยากเห็นน้องๆอีกนะคะ รอติดตามนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย